การวิเคราะห์กระแสไฟฟ้าขัดข้อง ปกติแล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์กระแสไฟฟ้าขัดข้อง สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรก คือการจ่ายไฟกลับคืนระบบให้ได้โดยเร็วที่สุด ซึ่งในกระบวนการนี้ action ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นการนำสิ่งแปลกปลอมออกจากระบบ และหรือการเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ได้รับความเสียหายด้วยอุปกรณ์ใหม่ โดยจะใช้เวลาดำเนินการมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับความเสียหายที่ระบบได้รับ และความยากง่ายในการเปลี่ยนอุปกรณ์ แน่นอนว่าสิ่งที่ได้ดำเนินการข้างต้นทำให้ระบบสามารถจ่ายไฟได้แล้ว แต่นั่นเป็นเพียงการแก้ไขปัญหาตามอาการที่พบเฉพาะหน้าเท่านั้น ดังนั้นเพื่อให้รากสาเหตุของปัญหาถูกนำขึ้นมาแสดงให้ผู้ปฏิบัติงานได้มองเห็น กฟก.1 จึงได้พิจารณานำวิธีการวิเคราะห์รากสาเหตุ หรือที่เรียกกันว่า Root Cause Analysis มาใช้ในการวิเคราะห์ เพื่อหาต้นตอสาเหตุที่แท้จริง จากรูปแบบความเสียหายที่เกิดขึ้น โดยเน้นไปที่การระดมสมองและการตั้งคำถามอย่างถูกต้องจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา กฟก.1 หารือร่วมกับ กฟก.2 และกฟก.3 กำหนดให้ทุกการไฟฟ้าในสังกัด สร้างกระบวนการวิเคราะห์กระแสไฟฟ้าขัดข้อง โดยประกอบด้วยขั้นตอน 6 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 กำหนดให้มีการเก็บข้อมูลสถิติกระแสไฟฟ้าขัดข้อง ทั้งในโปรแกรมจฟ3และในระบบ OMS โดยมีการกำชับและถ่ายทอดวิธีการบันทึกข้อมูลอย่างถูกต้องครบถ้วน เช่น วัน เวลาที่เกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้อง วงจรที่เกิดอุปกรณ์ทำงาน สาเหตุการเกิดไฟฟ้าขัดข้อง ลักษณะการชำรุดของอุปกรณ์ สถานที่เกิดเหตุ เป็นต้น เพื่อให้ข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลที่มีคุณภาพ สามารถนำไปใช้ในการวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องและตรงเป้าหมาย ขั้นตอนที่ 2 กำหนดให้ทุกการไฟฟ้าในสังกัด มีการจัดตั้ง ทีมวิเคราะห์กระแสไฟฟ้าขัดข้อง โดยประกอบด้วย ผู้บริหาร ผู้นำทีม สมาชิกในทีมที่มีความชำนาญ มาร่วมกันระดมสมองในการค้นหารากสาเหตุของกระแสไฟฟ้าขัดข้อง และพิจารณาแนวทางที่จะใช้ในการป้องกันแก้ไข เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำจากสาเหตุเดิมอีก ขั้นตอนที่ 3 เมื่อมีข้อมูลที่ดี และทีมวิเคราะห์กระแสไฟฟ้าขัดข้องที่มีความเชี่ยวชาญ จากขั้นตอนที่ 1 และขั้นตอนที่ 2 แล้ว ก็มาถึงขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูล โดยใช้วิธี Root Cause Analysis ร่วมกับการจัดรูปแบบการแสดงผลข้อมูลกระแสไฟฟ้าขัดข้องในรูปแบบของ Dashboard เพื่อความสะดวกในการค้นหาข้อมูล โดยทีมวิเคราะห์ที่มีความเชี่ยวชาญจะร่วมระดมสมองและตั้งคำถาม ไปจนกระทั่งสาเหตุที่แท้จริงทั้งหมดปรากฏออกมาให้เห็น ขั้นตอนที่ 4 เมื่อทีมวิเคราะห์กระแสไฟฟ้าขัดข้อง ได้ทราบสาเหตุที่แท้จริงแล้ว จะประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันหาวิธีการป้องกัน แก้ไข รวมถึงการจัดหาพัสดุที่จำเป็น การขอรับการจัดสรรงบประมาณ ให้เพียงพอกับการใช้งาน และสรุปรายงานผลการวิเคราะห์ แจ้งให้ส่วนที่เกี่ยวข้องทราบ ขั้นตอนที่ 5 เมื่อการไฟฟ้ามีพัสดุอุปกรณ์ ทีมงาน งบประมาณพร้อมแล้วนั้น ก็จะเร่งรัดดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกัน หรือดำเนินการแก้ไขสิ่งผิดปกติที่มีในระบบไฟฟ้า เช่น ติดตั้งหนำแดงเพื่อป้องกันนกปากห่าง การติดตั้งชุดอุปกรณ์ลูกถ้วย TR202 ที่ Drop Out Fuse เพื่อป้องกันสัตว์ การติดตั้ง Snake Guard เพื่อป้องกันงู หรืออาจจะเป็นงานที่ใช้ทรัพยากรมาก อย่างการเปลี่ยนสายให้เป็นสายหุ้มฉนวน ขั้นตอนที่ 6 จะเป็นขั้นตอนที่ตรวจสอบผลลัพธ์ ที่การไฟฟ้าได้ดำเนินการไปแล้ว ว่าสามารถลดสาเหตุการเกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้อง ได้ตรงกับที่วิเคราะห์ไว้หรือไม่ โดยจะใช้แดชบอร์ดที่แสดงผลค่าดัชนีความเชื่อถือได้ และข้อมูลกระแสไฟฟ้าขัดข้อง มาร่วมในการพิจารณา ซึ่งหากค่าดัชนีความเชื่อถือได้ และกระแสไฟฟ้าขัดข้อง ยังเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ทีมวิเคราะห์กระแสไฟฟ้าขัดข้อง ต้องร่วมกันวิเคราะห์อีกครั้งว่าเกิดจากสาเหตุเดิม แต่เรายังแก้ปัญหาได้ไม่ดีพอ หรือเป็นสาเหตุใหม่ๆ ที่ต้องมีการหาแนวทางการป้องกันเพิ่มเติม สุดท้ายนี้ กฟก.1 มีความคาดหวังว่า ผลที่ได้รับจากการวิเคราะห์ปัญหากระแสไฟฟ้าขัดข้องอย่างถูกต้องครบถ้วน จะทำให้ระบบไฟฟ้ามีความมั่นคงมากขึ้น ทั้งนี้เราจะดำเนินการกระบวนการดังกล่าวอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ผู้ใช้ไฟฟ้ามีความสุขที่ได้รับพลังงานไฟฟ้าที่มีคุณภาพดีเยี่ยม อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาศักยภาพของพนักงานให้สูงขึ้น และรู้สึกภาคภูมิใจในการเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ PEA สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย